ฝึกไปอ่านไปแต่ว่ายังจำทั้งหมด ยังไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็คือขั้นแรกเหมือนเมื่อวานเพิ่งเริ่มต้น ก็เดิมๆก็ปฏิบัติแบบ สติปัฏฐานสี่คือเดินยืนนั่งนอนแล้วทีนี้เมื่อวาน40กว่านาทีก็ทนกับเวทนาไม่ได้แต่ว่า ก็พอเข้าใจ ครั้งแรกของลมก็คือจะกำหนดไปก่อนมันจะลึก แล้วก็พอสักพักหนึ่งก็จะเป็นลมสั้นก็ไปเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะ ก็ยังฝึก ยังไม่เคยฝึกอานาปานสติคือดูลมอย่างเดียวปกติก็คือเดินยืนนั่งนอนประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ก็โดยสาระนะ ใน40นาทีนี้ถ้าได้40นาทีก็40นาทีไม่เป็นไรเพราะมันครั้งแรกเนาะ
มันดิ้นพับๆไป
ปวดทรมานใช่ไหม
ปวดขานะคะ
ครับก็จัดท่าให้ดีนะตามที่เป็นสมดุลนะสมดุลเท่านั้นที่จะทำให้ปลอดโปร่ง ไม่งั้นเนี่ยมันก็เข้าสู่เวทนาทุกขเวทนาเขาเยอะมันก็ทนไม่ไหว เพราะฉะนั้นถ้าตั้งกายให้ตรงเนี่ยเดี๋ยวจะมีผลดีในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นกลับมาที่หลักนะช่วงเวลาที่เราปฏิบัติต่อไปเนี้ยนะ ลมหายใจปกตินะเป็นลมหายใจที่ไม่มีผู้ไปหายใจ รู้อยู่ที่ปลายจมูกไม่ต้องตามลม นะ ขณะที่เข้าให้รู้ความนานของเขา ขณะที่ออกให้รู้ความนานของเขาที่จุดจุดเดียวเอาอย่างนี้ก่อน นะพอเวลาสั้นถ้าลมสั้นมาก็มันสั้นนิดเดียวนะ นิดเดียว ก็ให้รู้ความนานของความนิดนั้น เนี่ยหน้าที่เบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อน นะฮะ แล้วส่วนมีคำถามนอกรอบนะต้องนอกรอบที่จะถามเพื่อให้ความชัดมันปรากฏนะไม่งั้นทำไปก็เกิดความกังวลสงสัย นะ
ค่ะ
วันนี้เราเริ่มทำกันนะ
ค่ะสาธุขอบคุณมากค่ะ
ท่านอื่นคงไม่มีข้อสงสัยเนาะหรือมีก็ถามซะแต่ต้นเลยนะครับ มีไหม สมาชิกท่านอื่นน่าจะ คุ้นชินแล้วนะในวิธีการ เข้าใจชัดในวิธีการ ในเบื้องต้นนี้ก็ให้น้อมนะระลึกถึงความ บริจาคะนะบริจาค แม้กระทั่ง บริจาควัตถุทานนะ ด้วยความเจตนาตนี เจตนา สละความตนี ที่เคยทำไว้แล้วนะระลึกได้ในจิต นะ ทีนี้ ถ้า ถึงแม้กับที่จะทำให้เกิดในปัจจุบันเนี้ยก็คือการอภัยทานก็ทำได้นะปัจจุบันเลย ก็ให้อภัยนะ สละนะสละความกอดอารมณ์ไว้ให้อภัยกับทุกสรรพสัตว์สรรพชีวิต นะครับอันนั้นก็เป็นอภัยทานได้เมื่อจิตเสพอารมณ์ทานแล้วเนี่ยจิตก็จะมีความหนุก นึกนุ่ม นึกนุ่มขึ้น ก็ให้น้อมเอาตัวศีลนะฮะเข้ามาประจำในจิตนะที่เราเคยประพฤติไปเป็นปกติแล้ว ก็คือเป็นสภาพที่งดเว้น ยั้ง ชั่งใจนะ ไม่ให้ กิเลส หยาบนั้นนะปรากฏทางกายกับวาจา สิ่งเหล่านั้นก็คือมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป แม้แต่เป็นเรื่องเล็กน้อย ทีนี้ศีลเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ให้ชัดนะข้อศีลเนี่ยต้องชัดถ้าไม่ชัดมันจะเกิดความลังเลสงสัย ตัวนี้ขีดเส้นใต้ไว้นะว่าใครจะประพฤติศีลแปดเนี่ยต้องเรียนนะต้องเรียนวิธีการ รับประทานนะ
เกิดไม่ทำร่วมปี แต่ก็เพื่อ
ซึ่ง ในเรื่องของการรับประทานของที่ควรและไม่ควรเนี่ยในหลังเวลาวิกาลเนี่ยต้องเรียนนะซึ่งยังไม่เคยพูดเลยนะ ก็ไว้ในอนาคตนะอันใกล้เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้นะครับ ส่วนตอนนี้ก็ระลึกถึงศีลห้านะศีลห้าที่มีเป็นปกติแล้วเนี่ย นะอย่างความหิริและโอตตัปปะเนี่ย นะในอดีตที่เราเคยหักห้ามใจนั้นนะให้ปรากฏ นะแล้วก็ยังความ ปรารถนาดีทั้งตัวเองนะแล้วก็บุคคลอื่นเนี่ย ให้ปรากฏ ความปรารถนาดีนั้นก็มีความเป็นมิตรภาพนะ มีความเป็นเพื่อนนะที่ดีนั่นเอง ปราศจากความราคะนะปราศจากความใคร่และปราศจากความโกรธอยู่ตรงกลาง นะ แล้วก็ ขยายความรู้สึกนั้นเนี่ยออกไป นะ ออกไปจากตัวเองนะฮะเป็นพยานให้เห็นความรู้สึกเป็นมิตรภาพนั้น นะขยายไปสู่คนรอบข้าง เนี่ยถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยกายกับวาจานะสายตาอะไรต่างๆก็จะออกมาด้วยความเป็นมิตรเนี่ย น้ำเสียงก็ดีนะ ก็จะออกมาด้วยความเป็นมิตรนะครับเพราะอะไรเพราะใจที่ถูกตั้งไว้แล้ว นะ ขยายนั้นนะใจที่เป็นความปรารถนาดีนั้น ออกไปสู่ชุมชนโดยรอบนะ ฝึกอย่างนี้ให้จิตขยายออกไปนะ ไปสู่ชุมชนนะที่เป็นภูมิภาคนะไปสู่อำเภอ นะที่ใกล้ที่เราอยู่นะไปสู่จังหวัด นะขยายไปที่สัตว์บุคคลนะ ขยายความปรารถนาดีไปให้ทั่ว แม้กระทั่งศัตรูนะและคนที่รักนะก็ต้องอยู่เป็นกลางๆนะเป็นเมตตาที่เป็นกลางๆไม่มีใคร่ไม่มีโกรธ ขยายไปสู่ทั่วประเทศ นะ อย่างความปรารถนาดีให้เขาพ้นทุกข์ ให้เขาพ้นภัย พยานอันตรายต่างๆ นะ ความขยาย ความปรารถนาดีนั้นไปให้ บุคคลสัตว์บุคคลทั่วโลก แล้วก็แผ่ความรู้สึกนั้นออกไปอย่างไม่มีประมาณไปสู่อนันตสากลจักรวาล เมื่อทำอย่างนี้ได้เนี่ย จิตเขาก็จะพร้อมนะพร้อมที่จะตั้งกรรมฐาน ให้ระลึกถึงโทษของกาม เปรียบเหมือนตกลงไปในหลุมคูถตกลงไปใน หนักขวากน้ำตกลงไปในฐานเพลิง กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะ เหมือนสุนัขเคี้ยวกระดูก ไม่มีเนื้อนะ กามจะต้องใช้แรงมากในการรักษาซึ่งกามอย่างนี้เกิดความกังวล เกิดความไม่สบายใจไม่สบายกายเพราะวิตกกับกาม วิตกที่จะรักษาวัตถุกามไว้ นะฉะนั้นปราชญ์ทั้งหลายเนี่ยจึงสรรเสริญนะ การทำ จิตสิกขา เพื่อผลิตสุขได้เองภายในนะเป็นสุขที่ไม่ต้องอาศัยเหยื่อล่อจากภายนอก เมื่อเราเห็นโทษของกามแบบนี้แล้วนะฮะ ก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เป็นผู้สอนบอกต่อวิชา นะ วิชานี้นะครับเข้าสู่ความสงบนะเป็นความสุขในระดับสูงขึ้นไป ที่มนุษย์พึงกระทำได้เป็นความสุขที่ ถึงจุดจุดหนึ่งอันไม่ไกลเนี่ยอานาปานสติจะพาไปถึงความสุขที่เอ่อล้นจากภายในนะ เป็นความสุขของความสงบระงับ ที่ เทียบกับความสุขที่ต้องอาศัยเหยื่อล่อไม่ได้ เมื่อมีความสุขชนิดนั้นปรากฏแล้วเนี่ย ความศรัทธาในการตรัสรู้จริงของพระเจ้าก็ปรากฏขึ้นไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเพียรพยายามนะเพียรพยายาม นะ อยู่ที่จุดจุดเดียวที่ปลายจมูกนะ รู้กิจในอริยสัจที่เกิดในอานาปานสติ นะ รู้ความนานของความลมหายใจเข้าเนี่ยทำให้ต่อเนื่องทำให้มากเจริญให้มาก ในที่นี้เราจะทำกันต่อเนื่องไปจนถึงราว4 ทุ่ม ก็ขอให้ทุกท่านเพียรพยายามนะ ผู้ที่จะล่วงทุกข์ได้เนี่ยก็เพราะความเพียรพยายาม ให้ตั้งมั่นมีปณิธานตั้งกายตรง เอาสติเข้าไปตั้งไว้ที่ปลายจมูก นะอย่างต่อเนื่องนะ รู้ลมเข้า ในขณะที่ลมเข้านั้นก็รู้ความนาน รู้ลมออก ในขณะที่รู้ลมออกนั้นก็รู้ความนาน พบกันอีกครั้งหนึ่ง 4 ทุ่มนะครับ